สวัสดีค่ะ วันนี้นุกก็มาอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้จะพามาชมบ้านนะคะ อีกหนึ่งหลังนะคะ ที่เป็นผลงานการสร้างของ Anavin รับสร้างบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าที่คุยกับลูกค้าทีแรกคือลูกค้านะคะ มีบ้านหลังเดิมอยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้บ้านอีกหลังนะคะ ที่เป็นสไตล์โฮมออฟฟิศนะคะ ที่สามารถเดินเชื่อมจากบ้านหลังเดิมได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ฟังก์ชันก็จะประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่งห้องรับแขกค่ะ หนึ่งห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำใหญ่ค่ะ แล้วก็หนึ่งห้องครัวค่ะ แล้วก็มีระเบียงนั่งเล่นด้านหลังบ้านค่ะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบ้านด้านในกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมจุดแรกกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบันไดทางขึ้นด้านหน้าบ้านค่ะ ก็มีทั้งหมดสามขั้นด้วยกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวบันไดนะคะ เราก็จะปูด้วยกระเบื้องนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระเบื้องขนาด ยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ด้านข้างของราวนะคะ ตัวนี้จะเป็นราวเหล็กฉลุนะคะ อันนี้ลายลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้นะคะ ก็ขึ้นบันไดขึ้นมานะคะ เราก็จะมาเจอห้องรับแขกห้องแรกเลยค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าประตูห้องรับแขกนะคะ ตัวนี้เราก็เป็นไซส์ขนาดใหญ่พิเศษนะคะ ออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในกันนะคะ อันนี้คือห้องแรกนะคะ ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกก็ขนาดอยู่ที่ หก เมตรคูณสี่เมตรสามสิบค่ะ ห้องนี้ก็เป็นทั้งห้องทำงานด้วย แล้วก็ห้องรับแขกด้วยค่ะ ขนาดนะคะ จากพื้นถึงฝ้านะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สาม เมตรนะคะ แล้วก็กระเบื้องที่ใช้ปูพื้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ เป็นพื้นหยาบนิดนึงค่ะ จะได้ไม่ลื่นมากนะคะประตูก็จะมีทั้งหมดสองฝั่งนะคะ ซึ่งเราออกแบบให้เหมาะสำหรับโฮมออฟฟิศค่ะ ตัวนี้เพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ แล้วก็หน้าต่างนะคะ ในห้องนี้จะมีทั้งหมดสามบานค่ะ จะเป็นหน้าต่างบานเปิดนะคะ บานใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้ ระบบไฟที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นไฟดาวไลท์ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ช่วยให้ประหยัดไฟขึ้นค่ะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีไฟตกแต่งให้ลูกค้านะคะ โคมไฟค่ะ หนึ่งดวงค่ะ ส่วนปลั๊กไฟนะคะ เราก็จะมีให้ลูกค้าหลายจุดเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานนะคะ ค่อนข้างครบทุกจุดเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นนี่ก็ออกแบบให้เชื่อมกับห้องรับแขกนะคะ ก็จะมีประตูเปิดปิดไปค่ะตัวนี้ค่ะ ประตูตรงนี้นะคะก็จะเป็นอลูมิเนียมลายไม้นะคะ ตัวนี้ค่ะ เพื่อจะให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ ก็ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นก็มีขนาดสี่คูณสามเมตรห้าสิบค่ะ ห้องนี้ค่ะ ระดับพื้นถึงฝ้านะคะ ก็อยู่ที่สามเมตรค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยฝ้าหลุมนะคะ แล้วก็จะมีโคมไฟระย้า แล้วก็เป็นไฟดาวไลท์ให้สำหรับลูกค้าค่ะ เพื่อให้ห้องสว่างทั่วถึงค่ะ สำหรับหน้าต่างบานนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ ของหลังนี้นะคะ เราออกแบบเพื่อที่ว่าจะให้รับแสงนะคะ เพื่อที่จะให้ห้องสว่างและโล่งมากขึ้นค่ะ ตัวนี้ค่ะ สำหรับฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูเปิดเข้าออกอีกหนึ่งบานนะคะ ตรงนี้ค่ะ ประตูตัวนี้ก็คือพอเราเดินออกไปนะคะ ก็จะเป็นระเบียงด้านหลังบ้าน แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะคะ ตัวนี้ค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราออกแบบให้มีประตูสองฝั่งค่ะ ตัวนี้ก็ตามความต้องการลูกค้าด้วยนะคะ สามารถเปิดได้ทั้งจากห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็เปิดได้จากห้องรับแขกค่ะ ตรงนี้ค่ะ พื้นที่ใช้สอยของห้องน้ำนะคะ อยู่ที่สี่เมตรคูณสามเมตรห้าสิบค่ะ ตัวนี้ ก็คือจะมีอ่างอาบน้ำให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือคุยกันตั้งแต่ออกแบบทีแรกแล้วค่ะ ว่าลูกค้าอยากได้สไตล์ประมาณนี้ แล้วขอมีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะอยู่ในงบที่เรากำหนดให้สำหรับลูกค้านะคะ อ่างล้างหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ ตามงบที่เรากำหนดเลยนะคะ จะมีทั้งอ่างอาบน้ำนะคะ อ่างล้างหน้ากระจกนะคะ ชักโครก หรือว่าจะเป็น rain shower นะคะ ตัวนี้ก็อยู่ในงบที่เรากำหนดให้สำหรับลูกค้าค่ะ ก็สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่านะคะ เป็นการดีไซน์ร่วมกันระหว่างทางเรากับทางลูกค้านะคะ ลูกค้าก็ส่งแบบมาให้อะค่ะว่าอยากได้ห้องน้ำประมาณนี้นะคะ กระเบื้องสีโทนนี้ประมาณนี้ค่ะ ทางเราก็ช่วยออกแบบแล้วก็ช่วยเลือกกระเบื้องนะคะ ให้ออกมาสวยหรูตามนี้เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพามาชมระเบียงกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ระเบียงอันนี้ก็คืออยู่ในส่วนของหลังบ้านนะคะ ขนาดก็อยู่ที่ เก้า เมตรคูณสามเมตรห้าสิบค่ะ กว้างเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ค่ะ สำหรับกระเบื้องนะคะที่ใช้ปูระเบียงนะคะ ก็คือเราจะใช้ปูระเบียงเหมือนกันทั้งบ้านเลยนะคะ ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบคูณเมตรยี่สิบค่ะ ตัวนี้เราก็ช่วยลูกค้าเลือกนะคะ ตัวนี้เพื่อให้เข้ากับตัวบ้านค่ะ สำหรับหลังคาด้านหลังนะคะ ของเราก็จะเป็นโครงเหล็กค่ะ ตัวนี้เราใช้โครงเหล็กนะคะ แล้วก็อาจจะโชว์โครงเหล็กแล้วก็ทำเป็นไฟแบบว่าตกแต่งนะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด สาม จุดค่ะ ตัวนี้ค่ะ ราวระเบียงนะคะ ทั้งบ้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นราวฉลุนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในแบบนะคะ จะเป็นราว temper นะคะ แต่ลูกค้าค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เลือกลาย ออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยหินกาบค่ะ ตัวนี้ แล้วก็มีไฟกิ่งโชว์ค่ะ ตัวนี้ สาม จุดนะคะ เพื่อให้บ้านดูสวยยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับระเบียงตรงนี้นะคะ ก็เป็นระเบียงนะคะ ทางเชื่อมที่ใช้เชื่อมกับบ้านหลังเดิมค่ะ แล้วก็ด้านหลังสามารถเดินไปตรงสระว่ายน้ำได้ค่ะ ตรงนี้เราก็ออกแบบให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าค่ะ สำหรับด้านหลังบ้านนะคะ ของบ้านหลังนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะสระอันนี้ก็คือจะเป็นสระสำเร็จนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากมีสระว่ายน้ำนะคะ ก็สามารถทัก inbox มาคุยรายละเอียดกันได้นะคะ หลังจากที่พาชมระเบียงกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องครัวกันนะคะ สำหรับทางเข้าห้องครัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนค่ะ ที่เปิดเข้าไปนะคะค่ะ ขนาดของห้องครัวนะคะ อยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบคูณสองเมตรแปดสิบค่ะ ตัวนี้ค่ะ ห้องครัวของลูกค้าก็จะเป็นห้องครัว built-in นะคะ ตัวนี้ค่ะ เราก็ได้ออกแบบและคุยกับลูกค้าตั้งแต่เริ่มแรกอะค่ะ ว่าจะให้เป็นสไตล์ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับห้องครัวนะคะ เราก็ออกแบบให้มีกระจกค่ะ หลายบานเลย เพื่อที่จะเปิดรับลมนะคะ แล้วก็ให้ห้องครัวโล่งเหมาะสำหรับการทำอาหารค่ะ อันนี้จะเป็นกระจกบานกระทุ้งนะคะ บานใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ บานใหญ่มากค่ะ เปิดออกรับลมได้เย็นสบายเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็เป็นระเบียงด้านข้างบ้านนะคะ ระเบียงนี้เราออกแบบเชื่อมกันทั้งบ้านเลยค่ะ เดินจากด้านหลังมาด้านหน้าได้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นราวนะคะ ที่แจ้งตอนแรกว่าในแบบเป็น temper ค่ะ แต่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นราวฉลุนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ หลังคาที่ใช้นะคะ เราก็จะใช้หลังคาสีเทาเข้มนะคะ เป็นของ BlueScope ค่ะ ตัวนี้เราจะใส่ พี ยู โฟมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะระบายความร้อนแล้วก็กันความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยลดพวกเสียงดังเวลาที่ฝนตกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าที่พาชมบ้านในวันนี้นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะสร้างบ้านนะคะ อยากได้บ้านแบบไหนนะคะ กี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำสามารถทักมาคุยกันได้นะคะ ให้ Anavin รับสร้างบ้านออกแบบให้ได้เลยนะคะ ตามช่องทางด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ